กลับได้กลับนะ
กูวิ่งใครไม่วิ่งเดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูไม่ได้เล่น
กลับได้กลับ
ไอ้ตีน
ถอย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 
กลับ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 
กลับกลับด่วนกลับด่วน
ถอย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 
กลับพ่อ
เฮ้ย
กลับพ่อไงสัตว์กลับหน้าหีกลับคุย
ล่องหนเหรอ
กลับคุยสัตว์กลับกับพ่อ
ว่าแล้วต้องมีกลิ่น
เราจะตกไปจุดนะที่ไปมาร์คนั่นไง
ตายหายัง
นี่ไงศพเนี่ยศพปุยมันอ่ะ
ศพเพื่อนเราอ่ะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ศพใครวะน่ะ
เอามา
เราเพื่อนเรา
ให้หมอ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 
ให้หมอ
ตรงนี้ต้องตามช่วยด้วยน้อง
อาติอาติอาติอยู่ไหนอาติอาติ
ช่วยด้วยเฉิน
อาติอาติ
เฉินอยู่
อาติอาติอุหรือฟังว่าทุกเคสตอนนี้มันเข้าไปอยู่ในเลเวลหมดแล้ว
มีเคสเนี้ยเคสสุดท้ายแล้วที่อยู่
ใช่มันที่เหลือมันสู้ตำรวจหมดเลยมันจะสู้ตำรวจแล้วมันจะวัดแล้ว
เดี๋ยวเราไปช่วยตำรวจเราไปช่วยตำรวจ
เราช่วยตำรวจแล้ว
โอเคครับ
อย่าเพิ่งส่งจีมาในแชทตำรวจก่อนเขาบอกอ่ะเดี๋ยวส่งจีจับไปที่นี่ก่อนจับไปที่นี่ก่อนไอ้หัวฟ้านี่ก่อน
แล้วมาดีไปเอาพาแววเลย
เดี๋ยวบัมไม่
จับสองตัวเลยมีผู้หญิงด้วยไม่จับสองตัวไปเลยดิดึงเวลาเราไปดิตีอาติสองคนเลย จับมาทั้งคู่เลยอย่างน้อยตัดคนสองอ่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหมอเขาอยู่นี่เดี๋ยวหมอชุบหมอว่าถ่ายรูปไปแล้วว่าไอ้คนนี้เป็นคนอุ้ม
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาไอ้หัวฟ้านี่ไปส่งตำรวจ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาชุบศพก่อนชุบศพก่อนหมอ
หมอไม่ได้รักษาศพอ่ะ
มันมากันแล้วโทนี่อุ้มไว้เอาเฉินสู้ มันเอาแน่เยอะ หมอไอ้โทนี่ให้หมอชุบให้หมอชุบเลย
เราขึ้นรถลือนะอาติอาติเราขึ้นรถลือนะ ถ้าแย่สุดๆอ่ะ
หมอชุบเร็วหมอ หมอชุบสวยสวยสวยอย่างงี้สวย นี่คุยกันได้
ไปโทษครับพี่เฉิน
ไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปเล่นไป
สวย
ไม่ต้องสนใจเล่นไป
มีปืนไหมใครมีปืน
มีคันไหนว่างไหมมีคันไหนว่างไหม
โอ้ยปืนไอ้สัส
ขออนุญาตใส่บินนะครับ
ไปไปคันนู้นเลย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 ผมไป
เลขอะไรเลขหมอเลขอะไรเดี๋ยวโอนให้หมอเลขอะไร
393ครับ
ตะกี้หมอ
ปืนจบไปแล้วหน้าหีอย่างน้อยแม่งก็หล่นลงมาอีก
ครับพอดีมันเป็นเคส
ไอ้หัวเขียวอยู่ไหนอะหมออย่าลืมไอ้หัวฟ้าเนี่ยไปให้ตำรวจได้ปะ
แล้วมีคนมีคนมีคนนะตี
มีคนด้วยนี่ตี
หมอมาเอาหน่อยมีคนหมอมีคนอ่ะมีคนมีคน หมอมีคนมาเอาก่อนไหมอีกคนหน่อยศพอะหมอวางนี่ก่อนสิแล้วมาเอาอีกคนนึงอยู่นี้ เอาหมอวิ่งมาหน่อยครับวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยครับวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยเฮ้ยจอดดิลงเอง
เด้งศพหน่อยฮะ
ไม่ใช่อยู่นี่อยู่นี่ครับมานี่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  หมอนี่ครับ
อีกศพนึง
นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่
ตำรวจมาตำรวจมามึงอย่าหวั่นดิ
เนี่ยคนอุ้มศพอะอยู่เนี่ยเนี่ยหมอ
โอเคครับ
เนี่ยครับ
โอ้ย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 
โทษโทษโทษ
เฮ้ยโจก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 คุณโจกคุณโจก
ครับผม
มียาไหม
ยาได้
โทนี่มียาไหมแบ่งพี่หน่อยได้ป่ะโทนี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมแบ่งโทนี่เอาโทนี่แบ่งพี่หน่อย
เลข
197
ไม่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณจุกพอแล้วครับพอแล้วขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้เขาแจ้งว่าคนหัวฟ้าเป็นคนอุ้มครับ
เนี่ยสองคนเลยมานั่งมาคู่กันนะคุณตำรวจ
คนนั้นร่วมคนนี้อุ้มโอเคไหม
ใช่ครับคนนี้ร่วมถูกต้องครับ ตัดไปสอง พี่ว่าเพื่อนเราโดนจับแยกว่ะข้างหลังอะ
ฮัลโหลครับ พี่กำลังอยู่แถวโซนตู้มือนะฮะ ฮะมึงอยู่ตู้เหรอ
โอ้ควยกระดอ
ลงมาในทรายเหรอ มึงมีรถปะเนี่ย
เฮ้ยโทนี่วนหลังมาอยู่ร้านคนเดียววนขวาเห็นราคาปะ ไม่ทัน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 ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าไปหามันอย่าไปหามันไปเลย มาซื้อกล่องซ่อมบอกว่าโทนี่ร้านนี้ไม่มีซื้อกล่องซ่อมได้ป่ะหรือว่าไม่ได้
ซื้อได้ซื้อได้ มึงมาตรงร้านค้าตรงใกล้ๆไอ้นั่นดิไอ้แวน ที่ซื้อของซ่อม
พี่ลงซื้อให้รอ
ซื้อด้วยซื้อด้วย
เชี่ยไม่มีตังค์ว่ะต้องกด
ไม่ต้องกดพี่ใช่ครับนั่นได้ หักบัตรได้
ฮัลโหลเฮีย
ว่าไง
เข้าตู้ไม่ได้อะเด็
เข้าไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
มันเช็คชื่อเด็
เอาเช็คชื่อเลยเหรอ
ใช่เช็คชื่อเช็คบัตรประชาชน
โทนี่ว่าไปจุดนั้นเถอะช่วยเพื่อนดีกว่าพี่ว่าตรงนี้ทำอะไรไม่ได้เว้ยอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์
เช็คชื่อเช็คบัตรแล้วนะ
ตามนั้น
บอกให้ทุกคนพิมพ์ทวีตให้เปลี่ยนชื่อหน่อยก็ดี ต้องเปลี่ยนชื่อทวิตนะทุกคนบอกทุกคนเลยอะเนี่ย แต่แวนไม่โดนนะไอแวนบอกว่าแวนโดนแทงเสร็จไอแวนบอกว่า มันโดนเอาไปชุบด้วย
แต่มันจับแหวนไม่ได้
ใช่
แต่ถ้าเป็นหลงเกียร์เองอะมันจับได้แน่ ตำรวจบุกแล้วโทนี่เพื่อนต้องกลับเลเวลเผื่อมีลุ้นเผื่อมีลุ้น
ตำรวจน้อยมากเลยนะ ตอนนี้
ณขนาดนี้ต้องลองว่ะ
ใช้เวลาแป๊บนึง เดี๋ยวจมน้ำจะเช้ากว่านี้
ตำรวจเริ่มแล้วโทนี่
ต้องเราไปเล่นครับเฮียไปเล่นเลยเฮียไปเล่นเลย มีเพลงเปล่า
มีขอเพิ่มอีกหน่อยได้ปะ
เหลืออะไร
ขอ2 อัน197
อยู่ใกล้อยู่ใกล้
197คุณตำรวจครับขอโทษที ผมอยากรู้ว่าผมจะเข้าไปช่วยเพื่อนได้ไหมถ้าคุณตำรวจยิงสกัดแบบนี้ เพื่อนผมโดนอุ้มอยู่ข้างในเป็นไปได้ไหมครับถ้าผมจะขอฝากเข้าไป ตำรวจครับ
เทเซอร์ก็ได้พี่แป๊บนึง
พี่ลึกพี่แรปลึกไปพี่แรปลึกไป
พี่แรปยิง
ดูขวาหน่อยกาโต้ดูขวาหน่อย
ล้มล้ม
คุณตำรวจผมช่วยนะผมช่วยนะผมช่วยเพื่อน
ครบหน่อยครบหน่อยใครฟื้นแล้วอ่ะ
ตายตายตาย
คุณตำรวจผมช่วยเพื่อนผมช่วยเพื่อนผมช่วยเพื่อน
ก็โถมมาที่ตำรวจเลย
ไป
ยิงยิงยิงใส่กูยิงใส่กูไปเลยยิงกูไปเลย
ถอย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 
เฮ้ยมายิงให้หน่อยใครเนี่ย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยนักเรียน
พี่แรปต่อยพี่
ผมช่วยคุณตำรวจดีไปหนีไปผมช่วย
ล้มเลยพี่เทสพี่เทสล้มพี่กองพี่กองถอยปล่อยปล่อย
เข้าเยอะหลังเข้าเยอะหลัง
ใช้มือหน่อยใช้มือหน่อยใช้มือใช้มือ
ช่วยใส่มือช่วยใส่มือ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้วแทงหน่อยแทงหน่อย
แล้วผมยิงโดนแล้วผมยิงโดน เขาปามาละมาเขาปามาละมา
กลับได้กลับนะ
แต่กูวิ่งใครไม่วิ่งเดี๋ยวกูวิ่งเดี๋ยวกูไม่ได้เล่น
กลับได้กลับ
ไอ้ตีน
ถอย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 
กลับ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 
กลับปรับด่วนกลับด่วน
ถอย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 
กับพ่อ
เฮ้ย
กับพ่อไงสัตว์กับหน้าหีกับคุย
ล่องหนเหรอ
กับคุยสัตว์กับพ่อ
โดน sniper กูโดน sniper เอ๊ะตีเฉินนี้แล้วเอาดักแด้มา
เฉิน
เนี่ย
หาเจอแล้ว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 
รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเอาตัวนี้ได้
เฮ้ยกูมีถุงกูมีถุง
กู warp หา
ตำรวจเวลาไม่มีแล้วมาเอาตำรวจเวลาไม่มีแล้ว
ตำรวจดิบ๊อบ
เนี่ยเสื้อขาวเนี่ย
ตำรวจหน้าผมตำรวจหน้าผม
ล้มนานจัด
คุณเลยผมช่วยหลบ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 
ตายแล้วตายแล้ว
คุณเลยระวังโดนหลังเข้า คุณเลยระวังโดนหลังเข้าระวังโดนหลังเข้า เราโดนหลังเข้าคุณตำรวจเราโดนหลังเข้าเราโดนหลังเข้า ผมสกัดเสื้อขาวตัวนี้เอง
ตายพี่ตายพี่บ๊อบตาย
ยืนกระทืบเพื่อนเราอยู่อ่ะ
สวยคุณตำรวจผมสกัดให้ผมสกัดตรงนี้ให้
หน่อยยิงหน่อยชุบหน่อยพี่เทสพี่เทสทุบพี่เทสทุบพี่เทสทุบไปเร็วยิงกดอยู่
เอ้าเฉินหนอเนี่ยเสื้อขาว
ใช่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณเราโดนหลัง
พี่ไม่เป็นไร ยืนบนรถยืนบนรถเดี๋ยวยิงเดี๋ยวยิงเดี๋ยวโดนยิง ลงมาพิงรถไว้ลงมาพิงรถไว้เล่นพิงรถไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเฉินผมเฉิน
เฮ้ยฟูเรียเขาอุ้มออกแล้วนะพี่ฟูเรียขาว
เฮ้ยเย็ดแม่ง
ฟูเรียขาวตามจับตามจับตามจับฟูเรียขาวด้วย
เราโถมมาเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ตามจับฟูเรียขาวหน่อยครับ
คุณตำรวจระวังระวังโอ้ไม่ใช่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 ยิงไม่ใช่ผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฉินก็แต่งตัวเหมือนเกิน
โทษทีผมมันชุบมันเปลี่ยนเองครับชุบมันเปลี่ยนเองชุบมันเปลี่ยนเองคุณตำรวจระวัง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 ผมโคบให้โคบให้โคบให้ เก่งเหรอเก่งเหรอ
ใครเนี่ยอันนี้
เก่งเหรอผมเองผมเฉินผมเฉินผมเฉินหลบหลบ
แทงเฉินแทงเลยเฉินแทง
หลบหลบหลบผมเล่นให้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 
ทุบแล้วทุบแล้ว
ครบหน่อยครบหน่อยครบ
ครบครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ตายพี่ตาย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 
ตายตายตาย
ถอยถอยเฮ้ยตัวหลุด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 โอ้ยเหี้ยไม่หลุดละ
คุณตำรวจผมมี AED คุณตำรวจสลบป่ะ
ตรงไหน
คุณตำรวจมีใครสลบป่ะผมปั๊ม AED ให้
ชุบตำรวจให้
อยู่ไหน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 ผมชุบให้อยู่ไหนผมมี AED
มีตำรวจสลบปะ
ไม่มีไม่มีไม่มีตำรวจแต่มันโดน
เอา 197ขอใหญ่ขอใหญ่
เราต้องเก็บตัวปืนเว้ยเราต้องเก็บตัวปืนไม่งั้นเราเล่นยากเฮียจริง
คุณตำรวจมียาให้ผมไหมครับผมช่วยได้
เล่นไม่ได้แล้ว
คุณตำรวจมียาไหมผมช่วยได้
อัดผู้หญิงไปอัดผู้หญิงไป
ตรงกลาง
197ครับมียาไหมผมช่วยได้
อะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
197ครับผมช่วยได้197
เล่นไปเลยพี่
ผมฆ่าตัวที่มันรถตำรวจให้
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นให้
อยู่ผมก็อยู่พี่
197ครับ197
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าโดนเพื่อนไม่เป็นไรพี่เอาก่อนพี่เอาเลยเอาเลยตีเลยตีเลย
<laughs>
ป๊อปปี้สไลด์ไป
ใส่เกาะตอนนี้ใส่เกาะ
เราต้องไปทำยาวเว้ย
คุณตำรวจฟังผมค่อยๆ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 เอาอาวุธตีเอาอาวุธตีเอาอาวุธเข้าไปตี
ยิงทุบไปทุบ
ค่อยๆเอาอาวุธเข้าไปตี เออทุบไป
ปล่อยพี่เกปล่อยไปให้เขาเล่นปล่อยเขา
ค่อยๆยิงค่อยๆยิงค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินบีบเข้าไปครับค่อยๆเดินบีบเข้าไปค่อยๆเดินบีบเข้าไปตำรวจเอาลูกซองยิงลูกซองยิงเรื่อย
ๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆ
ไหวลูกซองเรื่อยๆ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 
ขาวดิๆใส่เกาะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เสื้อขาวที่ใส่เกาะอยู่ข้างหน้ารถเลยพี่ยังไม่ตาย
สวย
โอเคโอเคโอเค
นี่ตรงผม
คุณตำรวจมาตีมาตีหน่อยตีหน่อยตีคนหนึ่งมาตีคนหนึ่งตีคนหนึ่งคุณตำรวจตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย ตีหน่อยตีต่อคนนี้ตีต่อคนนี้ตีตีตีคุณตำรวจตีตีตี
ยิงให้ยิงให้ยิงให้
สวยสวยสวยตีไปครับตีไปตีไปเรื่อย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 
เอาพี่สวยพี่
กูเอากูเอง
ตายถอยแล้วตายตายแล้วถอย
มึงไม่
ถอยแล้วตายตายแล้วถอย
หน้าหี วิ่งข่วยเอ้ย
ถอยเว้ยเหี้ย ถอยแล้วตายตายแล้วถอย
กลัวตีตีตีเออตีตี ค่อยๆตีไปขวดยิงยิงแล้วตียิงแล้วตียิงแล้วตี คุณหลอกค่อยๆครับยิงแล้วตี
ไปแล้วไปแล้ว
สวย
รับสั่งการเลยรับสั่งการเลยรับ
พี่ล็อกพวกผมไว้เขาใส่เกาะเรื่อยๆเขาใส่เกาะเรื่อยๆตายตายตาย
ไอ้จะแล้วจะแล้วจะแล้ว
ยิงเซอร์ให้หน่อยยิงเซอร์ให้หน่อยยิงยิง
จะแล้วอยู่ซีวิก
คุณหลอกค่อยๆยิงครับคุณหลอกค่อยๆยิงสกัดครับค่อยๆยิงสกัดค่อยๆยิงสกัด
เดี๋ยวกู ลบลบลบ
ค่อยยิงสกัดแล้วทุบครับเอาลูกซองยิงลูกซองยิงลูกซองยิงดีกว่า ลูกซองยิงดีกว่าคนมันเยอะลูกซองยิงดีกว่า
อยู่ติดรถ
ลูกดองกระสุนหมดครับกระสุนหมดกระสุนหมดครับสุดหล่อ
โอเคเอา taser เลยคุณตำรวจ taser เลย
พี่เคลงมาพี่
กูไม่โดนเลยครับกูกินยาแล้วกูกินยากันเกเซอร์แล้วมา
ตีตีตีแม่งเลยตีแม่ง
มาดิ
ตีแม่งเออ
มาดิฮะ
เข้าไป
หยุดพูดไปดิ
เออ
ใครได้อุ้มมาตำรวจเข้าไปโถมเข้าไป
คุณตำรวจสลบป้าผมชุบให้
สองข้างบนป่ะ
ตำรวจสลบป้าผมชุบให้
เยอะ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 
คุณตำรวจไม่ใช่ที่ผมเองเฉินเฉินเฉินไม่ใช่อย่าจออย่าจอผมเฉินผมเฉิน
ยิงกันหน่อยยิงกันหน่อยเสื้อขาวเนี่ยเออ
JK ตายข้างหน้ามีใครไม่ห่อห่อว่าง
ผมเองผมชุบเองผมชุบหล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 บ
มีเวลาไม่เยอะแล้วนะ เริ่มต้อง
โดเรเมชั่นแน่เลยยัดแม่
ตำรวจหัวแดง
กูว่าแล้ว
เอ้ฝั่งเขาตายสองคนข้างหน้า JK อ่ะ
JK JK JK
ข้างหลังอ่ะ
JK 1 JK 1
สวยบ๊อบ
ต้องไอ้หมอชุบหมอไอ้ตำรวจชุบ
ทีบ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 
ยาแล้วยิงไปเลยยิงไปเลย
โอ้โหแม่งเปิดท้ายรถใครวะเนี่ยไหม
ยิง cover
ยิงมายิงมา
คนหนึ่งนะพี่พี่บ๊อบ
อะไรอะไร
เราได้ศพอติเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะ
เอาต่อเอาต่อเอาเรื่อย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 
ตัดให้พี่หน่อยตัดให้พี่หน่อย
ตีเพื่อนผมอยู่ตีเพื่อนผม
อาจารย์คันไป
ไปต่อไปน่ะ
ส่งไปข้างในส่งไปข้างในส่งไป
พอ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 
ต่อต่อ
จานจานจานอุ้มศพไว้ในโถจานจาน
ใครยิงผมอ่ะ
โทษโทษโทษปล่อยไปปล่อยพี่ปล่อยพี่
ผมโดนยิง
คนเดียวพอ
เออผมถือเออไปแล้วหนึ่งผมถือเออไปแล้วผม
เออสวย
สวยสวยสวยจุ๊บก่อน
ผมเอง
สวยพี่ล็อกสวยพี่
ยิงหน่อย
ผมเล็งอยู่พี่ไม่ต้องห่วง
เหมียวน้อย
ล้มพี่ล้มยืนทุบไปทุบต่อทุบต่อทุบต่อ
ชี้
ไอ้หลังดูเลยดูหน่อยดู
ถอยไปก่อน จอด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  ไอ้บ้านลงมาดิชูไม่ได้ เลข
120
หวยเข้าตู้แล้ว โอ้ยเฉินเด้ยเฉินเด้ย โอ้เยี่ยมมากน้องขอบใจมาก
มาเดี๋ยวไปส่ง
พี่เฉินมียาเปล่า
อยากได้ไม่มียา
ยาดิ
ได้มีป่ะ
ยาป่ะ
197แวน197มีเท่าไหร่มาให้หมดเลยแวนแล้วแวนพี่ฝากขาใหม่ให้พี่หน่อย ถ้ามีจังหวะนะถ้าไม่มีไม่เป็นไร standby รอช่วยพี่แบบนี้ก็ได้เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเพื่อนจะเข้าตู้หมดแล้วส่งพี่หน่อย เดี๋ยวพี่หาจังหวะลงเหมือนเดิม
มีเหลือป่ะ
เหลือเอดีร้าน
เอามาหนึ่งดิเอามาเอาไว้ผม
ได้กิฟได้ใช่ปะมากิฟได้ใช่ปะ
กิฟเลย
โอเคเดี๋ยวเรื่องรอแล้วมึงกดผิดกดผิดรอมึง
38กิฟมา
กิฟแล้วน้อง
หลัง
เอา
เดี๋ยวมีคนเองตลอด
แทงให้ถูกคนโอ้ย
สวย
ที
เฮ้ยเก็บสองมีคนเก็บสองเฮ้ยเอาเสื้อขาวเสื้อขาวเนี่ยเอาเสื้อขาวเนี่ยเอาเสื้อขาวหน่อย
เสื้อขาวเสื้อขาวคุณตำรวจเสื้อขาวเสื้อขาว
เสื้อขาวเสื้อขาว
ไม่เป็นไรครับ เอาสถานการณ์คุณตำรวจตีไปก่อนตีได้ตีตายตีไปเลยไม่ต้องสนใจผม ค่อยๆคุณตำรวจค่อยๆค่อยๆค่อยๆคุณตำรวจค่อยๆค่อย
เสื้อขาวผมตั้ง เสื้อขาวผม
ตัดให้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 
ๆโอ้ย
ตาย
ล่วงล่วงล่วงไปดิ
เฮ้ย
ปนปนปน
อีโบไปอีกหนึ่งกูได้เล่นแล้วกูได้เล่นวันนี้กูได้เล่น
มาม่าดิบมันก็เอาไว้หน้าเหี้ย
ใครมีที่ชุบป้าชุบนี่ไปดิ
พี่มีเอดีป่ะ
มีเอาไปชุบดิมันตัวพี่บักว่ะ เลข
120
แต่ประเทศที่นี่แม่งแอนิเมชันยากชิบหาย
เดี๋ยวไป หมดแล้วนะเฮียเอดีก็หมดทุกอย่างหมดแล้วนะ
โอ้สุดยอด ต้องไปซื้อยาว่ะ แต่เพื่อนเราเข้าตู้แล้วว่ะพี่ไม่รู้พี่จะฝืนต่อไปดีหรือเปล่าวะ
ไม่มันถ้าผมบอกตรงว่าตอนนี้มันฝืนไม่ได้แล้วเฮีย ผมว่ารีบ regroup ไปรอบ้านแล้วซื้ออะไรให้เต็มเถอะ
เออไปเถอะแวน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 
ขึ้นมาเฮียรอนี่ก่อน
โอเคได้พี่รอนี่พี่รอนี่ไปเลยไปเลยพี่รอคนนี้ไปเลย โอ้ย ไม่ชอบสถานการณ์ที่ทำอะไรไม่ได้แบบนี้เลย เย็ดแม่เมื่อกี้ถ้าเป็นสวมชุดตำรวจได้ปะวะ แบบเป็นตำรวจแล้วควักลูกซองยิงแล้วสั่งอะได้ปะ โวยเอ้ยเย็ดแม่เพื่อนเข้าตู้หมดเลย
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.